สวัสดีครับ วันนี้ประเด็นร้อนที่อยากชวนคุยกัน คือ กฎหมายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ฉบับใหม่ ที่เพิ่งประกาศใช้และมีผลไปแล้วเมื่อวันที่ 8 พฤศจิกายนที่ผ่านมา ซึ่งถือว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในรอบหลายปีเลยก็ว่าได้ หลายคนอาจสงสัยว่า แล้วมันมีอะไรเปลี่ยนไปบ้าง ประเด็นหลักที่สุดคือการปลดล็อกเวลาขายและสถานที่ขาย ซึ่งปกติเราจะเคยชินกับเวลาห้ามขาย 2 ช่วง แต่กฎหมายใหม่ได้ยกเว้นให้สถานที่ 3 ประเภท สามารถขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ได้ทุกวัน และขายได้แม้จะอยู่นอกเวลาห้ามขาย ได้แก่ 1. อาคารผู้โดยสารภายในสนามบินที่มีเที่ยวบินระหว่างประเทศ 2. สถานบริการตามกฎหมาย เช่น บาร์หรือคลับต่างๆ และ 3. โรงแรมที่จดทะเบียนตามกฎหมายโรงแรม นอกจากนี้ยังมีการปลดล็อกเรื่องการใช้ตู้ขายอัตโนมัติ ที่อนุญาตให้จำหน่ายเหล้าเบียร์ได้ ตราบใดที่มีระบบยืนยันอายุผู้ซื้ออย่างรัดกุม และอีกส่วนที่หลายคนจับตามองคือ การเปิดช่องให้โฆษณาหรือประชาสัมพันธ์เครื่องดื่มแอลกอฮอล์ได้มากขึ้น แต่อยู่ภายใต้เงื่อนไขและการกำกับของกระทรวงสาธารณสุข ทั้งหมดนี้สะท้อนแนวคิดใหม่ในการบริหารจัดการ เน้นความยืดหยุ่น แต่ก็ยังพยายามรักษาความปลอดภัยต่อสังคมโดยรวม คำถามคือ การเปลี่ยนแปลงครั้งนี้จะช่วยให้ธุรกิจเดินหน้า หรืออาจทำให้สังคมต้องเผชิญความท้าทายใหม่ๆ ไว้เรามาติดตามผลกันต่อในตอนหน้า ขอบคุณที่รับฟังนะครับ